สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอตัวล็อกประตูอัจฉริยะสั่งการผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งตัวล็อกประตูอัจฉริยะนี้มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ติดตั้งเข้ากับกลอนประตูบ้าน ทำงานโดยใช้แบตเตอรี่และรองรับการเชื่อมต่อเทคโนโลยีต่างๆ และยังสามารถควบคุมการล็อกและการ unlock ได้โดยผ่านสมาร์ทโฟน ตามสโลแกนที่ว่าเพียงคุณมีสมาร์ทโฟนก็สามารถ control ประตูได้จากทุกที่ทั่วโลกค่ะ เรามาดูด้านวิสัยทัศน์ของเรานะคะ เราจะมุ่งสู่การเป็นผู้นำธุรกิจด้านนวัตกรรมความปลอดภัยที่ได้ความยอมรับทั่วโลก และสำหรับพันธกิจของเรานะคะ หนึ่ง เราจะมุ่งขยายทุนการตลาดให้ครอบคลุมอย่างมีประสิทธิภาพ สอง มุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการอย่างต่อเนื่อง สาม มุ่งพัฒนาการผลิตให้ได้มาตรฐานสากลและเป็นที่ยอมรับทั่วโลก สำหรับ SWOT Analysis นะคะ จุดแข็งของเราคือ หนึ่ง สามารถหาซื้อสินค้าได้สะดวกและมีบริการจัดส่งถึงบ้านผ่านตัวแทนขนส่ง สอง สามารถใช้งานได้หลายเครื่องในเวลาเดียวกัน สาม สามารถตรวจสอบตรวจเช็คความปลอดภัยได้ทุกที่ทุกเวลา จุดอ่อนของเราคือผลิตภัณฑ์ไม่เป็นที่นิยมในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ สำหรับโอกาสนะคะ หนึ่ง ยังไม่มีผู้ประกอบการผลิตสินค้าประเภทเดียวกันในเขตเดียวกัน ซึ่งได้แก่ในประเทศไทยค่ะ สอง ผู้คนให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น สำหรับอุปสรรคนะคะ คือ หนึ่ง ความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งอาจทำให้ผู้ซื้อมีกำลังซื้อน้อยลง สอง ผู้บริโภคบางกลุ่มยังไม่เข้าใจเทคโนโลยีมากนัก สำหรับ Balance Scorecard นะคะ หนึ่ง การเรียนรู้และเติบโต ทางบริษัทเราจะพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงานและระบบอำนวยความสะดวกในการทำงาน เช่น การจัดฝึกอบรมของพนักงาน สอง การทำงานภายในองค์กร เราจะคิดค้นนวัตกรรมและพัฒนาสินค้าให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง สาม ทางด้านลูกค้า เราจะสร้างความพึงพอใจสูงสุดในด้านความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะนำไปสู่ความจงรักภักดีต่อตัวสินค้าและการบอกปากต่อปาก สี่ ทางด้านการเงิน ทางบริษัทเราจะลดต้นทุนการผลิต โดยการสั่งซื้อวัตถุดิบจำนวนมากขึ้น เพื่อให้บริษัทได้กำไรมากขึ้น และทางบริษัทจะจัดกิจกรรมทำโปรโมชั่นเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ
สำหรับ Action Plan ของบริษัทเรานั้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องจัดเตรียมหาสถานที่ตั้งของโรงงานค่ะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราหาสถานที่ตั้งได้เสร็จแล้ว เราก็จะตกแต่งอาคารและสำนักงาน เพื่อให้เราออกมาเป็นที่น่าเชื่อถือและสามารถตรวจสอบได้จริง ๆ นะคะ ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการผลิตทั้งหมด โดยเริ่มตั้งแต่การเข้าฝึกอบรมเกี่ยวกับการผลิต วางแผนโรงงานจัดทำขั้นตอนการผลิตและตรวจสอบคุณภาพนะคะ ในขั้นตอนเหล่านี้นะคะ เราจะ เป็นการเลือกสรร วัตถุดิบในการผลิตสินค้าของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ว่าจ้างและจัดสรรพนักงานรวมทั้งฝึกอบรมพนักงาน เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ โดยจุดประสงค์ในการอบรมนั้นก็คือเราจะ อบรมให้ความรู้แก่พนักงานให้มีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราให้อย่างดีที่สุด ติดตั้งเครื่องจักรและทดลองทำการผลิตสินค้าตัวอย่างเพื่อนำไปทดสอบ คุณภาพค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราผลิตเสร็จแล้ว และตรวจสอบการผลิตเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจัดหาผู้ทำจำหน่ายวัสดุและวัสดุบรรจุภัณฑ์นะคะ จัดหาเครื่องมือในการตรวจสอบคุณภาพและอุปกรณ์ในการผลิตดำเนินการการผลิต โดยเราจะนำโดยการผลิตนี้นะคะ เราก็หลังจากการทดสอบเสร็จแล้วเราก็จะผลิตล็อตแรกออกมา อย่างเช่น หนึ่งพัน เครื่อง หรือ ในล็อตแรก หนึ่งพัน เครื่อง หรือล็อตที่สอง สองพัน เครื่องนะคะ ในขั้นตอนนี้ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือจัดส่งสินค้าในร้านค้าเพื่อเตรียมวางจำหน่ายในวันที่เปิดตัวสินค้าค่ะ หลังจากเปิดตัวสินค้าแล้วเราก็ต้องเอ่อเช็คนะคะว่าสินค้าของเราติดตลาดหรือยัง หรือว่าสินค้าของเราขายดีแค่ไหนนะคะ
การประเมินผล Watch กุญแจอัจฉริยะ ราคา สองพันห้าร้อย บาท ได้ทั้งเครื่องและแอปพลิเคชัน Where จัดจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ทางช่องทางเว็บไซต์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ When มีการสต็อกสินค้าที่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตลอดผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย Why ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคสมัยใหม่ ที่ต้องการความสะดวก สบาย และความปลอดภัย สามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา Who เหมาะสำหรับบุคคลทุกเพศทุกวัย ไม่จำกัดเพศและวัย How จัดบูธกิจกรรมแนะนำสินค้า การสาธิตสินค้า จัดทำโฆษณาแนะนำผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย
ไปจะพูดถึงเรื่อง strategic adaptation ก็คือการปรับกลยุทธ์นะคะ ก็จะมีในส่วนของเรื่อง เอช อาร์ strategy ก็คือ กลยุทธ์ในการ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ก็จะมีการคัดเลือกเลือกสรร ทรัพยากรมนุษย์ หรือบุคลากรเพื่อเข้ามาในทำงานอย่างดีที่สุด ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการเตรียมบุคลากรให้มีคุณภาพ และเหมาะสมกับงาน และเวลาอย่างเพียงพอ พัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อบรรลุเป้าหมายและวัตถุขององค์กรที่ตั้งไว้ค่ะ ต่อไปใน International Innovation ก็คือนวัตกรรมระดับนานาชาติ เราจะพัฒนาสินค้าให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับโลก เราจะมีการดำเนินการพัฒนาสินค้าทั้งในตัวสินค้าและบริการให้มี คุณภาพที่ดี ทั้งตัวสินค้าใช้แล้วดี บริการใช้แล้วเกิด ความพึงพอใจ เพื่อจะให้บริการใหม่หรือสินค้าที่ดีแก่ลูกค้า ต่อไปก็จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายหรือการทำตลาดใหม่ๆนะคะ เราก็จะพัฒนาการส่งออกให้มากขึ้น ให้ทั่วโลกให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จัก เราจะเพิ่มกิจกรรมทางการตลาด ทั้งในประเทศที่เคยขายอยู่หรือประเทศที่ส่งออก ไม่ว่าจะเป็นการมีการกำหนดโปรโมชั่น การจัดทำสถานที่วางสินค้าให้ดึงดูดลูกค้า การประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อโฆษณา การเพิ่มช่องทางการขายในออนไลน์ สั่งซื้อสะดวกง่ายให้ลูกค้าเกิดความว่าซื้อที่ไหนก็ได้ง่ายๆค่ะ ต่อไปก็เป็น customer centric ก็คือความเข้าใจในความรู้สึกของลูกค้า เป็นลูกค้าก็ต้องอยากได้สิ่งดีๆ ตอบกลับเวลามาซื้อของ ลูกค้าคิดคือพระเจ้านะคะ ก็คือเราจะมีการบริการก่อนและหลังการขายอย่างจริงใจและเต็มใจและเป็นกันเอง คือจะทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจให้มากที่สุดในการที่จะมาซื้อสินค้าของเรา แล้วก็ทุกคนในองค์กรของเราก็จะทำงานเพื่อตอบโจทย์ให้แก่ลูกค้า สร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้า เอาใจใส่และปฏิบัติต่อลูกค้าด้วยความรู้สึกที่จะส่งมอบสินค้าและบริการให้ลูกค้าอย่างประทับใจ ให้ลูกค้ากลับมาซื้อใหม่และแนะนำแนะนำต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปก็เป็น Good Government นะคะ ก็คือธรรมาภิบาลของบริษัท ก็คือบริษัทมีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของลูกค้า จะจำหน่ายในราคาที่เป็นธรรม ราคาของเราไม่สูงเกินไปนะคะ ก็จะคือคุณภาพของสินค้าดีกว่า มากกว่า ซื้อในราคานี้คุ้ม รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสินค้า และช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสม ส่วนในการดำเนินธุรกิจของเรานั้น เราจะวางจัดระบบการจัดการที่เป็นมาตรฐานสากล ให้ความใส่ใจกับการพัฒนาคุณภาพของสินค้าเราเอง และก็พัฒนาบุคลากรในองค์กรอย่างต่อเนื่อง มีการฝึกอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่องและให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สมาชิกกลุ่มเรามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวอัมพิกา ไชยคำปัน สอง นางสาว Kittiya Dawwiankgun สาม นางสาวจิรฐา ศรีทองอินทร์ สี่ นางสาวสุดารัตน์ มีอินทา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ